ไปดู ดงตะขบ ทางไปสถานีรถไฟดงตะขบ หรือวัดดงตะขบ ตรงนี้จะมีน้ำท่วมประจำทุกปี น้ำจะข้ามถนนมา ไปกันเลยนี่ ป้ายเขียนข้างหน้าเขียนว่า บ้านดงตะขบเดี๋ยวไปจอดดูป้ายก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนกัน บ้านดงตะขบ ดงตะขบนะเอาตรงนี้ยังน้ำไม่ท่วม ยังไม่ข้ามถนนมาน่าจะไปทางนู้นนะเริ่มแล้วนู่นนะทางนู้นเห็นมีคนมาเล่นน้ำกันทุกปี น้ำจะไหลข้ามถนนเอาเจอแล้ว รถเราจะดับไหมเนี่ย โอ้ยข้ามถนนแล้ว ว้าย โอ้ย ค่อยๆไป ให้เขาแซงไปก่อนเลย มันจะดับไหมเนี่ยเราอะ ค่อยๆไป อย่าไปลงน้ำไปด้านบน โอ้เขามาทำอะไรกันเขามาล้างรถกันเหรอ โอ้มีเจ็ตสกีด้วยอ่ะโอ้เขาเอาเจ็ตสกีมาเล่นน่ะ เครื่องดับแล้วแย่เลย ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ ซ่อมเลย สนุกไหม เจ็ตสกีใครอ่ะ
น่าขับ
ว้าย
ทะเลครับ
เจ็ตสกีมาเล่นกันด้วยฝนจะตกไหมเนี่ยฝนจะตกไหมเอ่ย
ถนน ถนนไม่
โอ้เป็นทุ่งเลยน้ำท่วมทุ่ง
นี่คือถนนไม่ทะเลใช่
ว้าว
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ว้ายเราจะไปไหวไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันคือคลื่นทะเลเลย
พอแค่นี้ก่อนไหม มันจะลึกขึ้นไปหรือเปล่าแล้วเครื่องเราจะดับ
เครื่องอะไรเฮ้ยมีเด็กน้อยด้วย
โอเคเท่านี้ก่อน